ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise มันคงจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ชายเรา ถ้าผู้หญิงทุกๆคนที่เราชอบเนี่ยจะทักเข้ามาหาเราก่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงเขาจะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ชายธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้ผมจะมาบอกสิ่งที่จะช่วยผู้หญิง อยากจะทักหาคุณได้มากที่สุด และผู้ชายคนใดที่มีสิ่งนี้ 95% ของผู้หญิง อยากจะทักหาคุณ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะมาบอกในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบบทสวดมนต์อิลูมินาติหรือว่าบทสวดมนต์หลวงพ่อวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นมันปัญญาอ่อนโอเคอย่าโดนหลอกสิ่งที่ผมจะมาบอกในวันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้ผลดีมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนจริงๆในชีวิตของผู้หญิงคนนั้นแล้วคนจริงๆที่ผมหมายถึงเนี่ยนั่นมันหมายความว่าคุณจะต้องสนิทสนมกับผู้หญิงคนนั้นหรือว่าจะต้องคุยกับผู้หญิงคนนั้นมาแล้ว30วันอะไรแบบนั้นเธออาจจะเป็นแค่คนที่แบบเฮ้ยเรียนมหาลัยเดียวกันเรียนคณะเดียวกันหรือว่าทำงานที่เดียวกันแล้วเคยเห็นหน้าเห็นตากันเคยพูดคุยกันเคยทักทายกันส่งยิ้มให้กันมี IG มี Facebook ซึ่งกันและกันแล้วนั่นก็คือเหตุผลนะครับที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของมันเนี่ยสูงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามให้จบท้ายคลิปนะครับโอเคเรามาถึงเรื่องที่หลายๆคนกดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงอยากจะทักหาคุณได้มากที่สุดอยากจะทำความรู้จักกับคุณและอยากจะเริ่มบทสนทนากับคุณได้มากที่สุดเนี่ยสิ่งนั้นก็คือ ความกลัวซึ่งความกลัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมบอกและก็แนะนำไปตลอดเวลานะครับแต่เผื่อถ้าเกิดว่าคุณลืมหรือว่าจำไม่ค่อยได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทบทวนความจำให้ คือคอนเซปต์ของความกลัวเนี่ยมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญและอาจจะมี Impact ได้มากที่สุดเลยนะครับในเรื่องของการสร้างความดึงดูดใจและสร้างความจูงใจผู้คนได้มากที่สุดแล้วเข้าใจก่อนนะครับความกลัวที่ผมหมายถึงในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คุณต้องไปทำตัวให้น่ากลัว ความกลัวที่ผมหมายถึงเนี่ยมันคือความกลัวในการมีน้อยมีไม่เพียงพอหรือว่าความกลัวในการขาดแคลนจำเอาไว้ให้ดีเลยนะครับยิ่งมันมีน้อยยิ่งมันไม่เพียงพอเนี่ยสิ่งนั้นจะยิ่งมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นและมันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นเรื่องของการจีบสาวหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการขายการคุยธุรกิจการดีลงานเนี่ยความกลัวก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะสร้างแรงจูงใจให้อีกฝ่ายได้ดีที่สุดทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกคุณนะครับถึงเหตุผลว่าทำไมการที่คุณเป็นทรัพยากรที่มีน้อยหรือขาดแคลนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้หญิงได้มากที่สุดเหตุผลของมันเนี่ยก็เป็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้มีเวลาไม่ได้มีความสนใจกับพวกเธอมากเนี่ยความสนใจและเวลาของคุณเนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งที่ขาดแคลนแล้วเมื่อผู้หญิงเขารู้ว่าคุณเป็นผู้ชายประเภทที่มีน้อยประเภทที่ขาดแคลนเนี่ย เธอก็ยิ่งต้องการเวลาต้องการความสนใจของคุณมากขึ้นเพื่อที่เธอคนนั้นเนี่ยจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเจ๋งๆของคุณซึ่งไอชีวิตเจ๋งๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแค่เงินแค่ทองหรือว่าหน้าตาอย่างเดียวนะครับมันหมายถึงอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่นั่นแหละเมื่อไรที่ผู้หญิงเขารู้อย่างนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตจริงๆของเขา เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเพื่อได้เขามา ซึ่งการทำอะไรให้ได้มาเนี่ยนั่นอาจจะหมายถึงทักมาหาคุณก่อน นั่นอาจจะหมายถึงเริ่มบทสนทนากับคุณก่อน และนั่นก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ผู้หญิงเขาเนี่ยชอบผู้ชาย popular นอกเหนือจากการที่ผู้ชาย popular เนี่ยจะผ่าน social proof มาแล้ว ความกลัวและความมีน้อยเนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ และเมื่อไรก็ตามที่คุณสามารถทำตัวเอง ให้เป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนทรัพยากรที่มีน้อย ทรัพยากรที่มีคุณค่าเนี่ยผู้หญิงเขาจะตามคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสิ่งนั้นได้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะครับ ถึงเรื่องที่แบบเฮ้ยทักไปแล้วเธอไม่ตอบ หรือนัดไปเดทแล้วเธอไม่ไปเนี่ยมันจะไม่มีสิ่งนั้นแทบจะไม่มีเลยที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ คือคุณลองจินตนาการตามผมดู สมมติว่าคุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณไปงานปาร์ตี้งานหนึ่ง ทันทีที่คุณเดินเข้าไปในงานเนี่ยซ้ายมือของคุณ คุณเห็นผู้ชาย popular ที่มีผู้หญิงยืนล้อมรอบอยู่ ที่มีผู้หญิงต่อแถวเพื่อที่จะคุยกับเขาอยู่ ขวามือของคุณในมุมมืดๆมีผู้ชายเหงาๆคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว หรืออาจจะนั่งอยู่กับเพื่อนของเขา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ คุณคิดว่าผู้หญิงเขาจะเลือกฝั่งไหน ถูกต้องก็ต้องเป็นฝั่งนี้อยู่แล้ว ต้องเป็นฝั่งผู้ชาย popular ผู้ชายที่มีความสนุก มีชีวิตชีวา เป็นสีสันของปาร์ตี้เพราะผู้ชายคนแรกเนี่ยคืออะไร ถูกต้องทรัพยากรที่น่ากลัว ทรัพยากรที่ขาดแคลน ทรัพยากรที่มีน้อย อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้อีกเรื่องหนึ่ง สมมติว่าคุณกำลังจะซื้อรถ และมีร้านขายรถอยู่2ร้าน ร้านหนึ่งเนี่ยวันนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยรถ โอ้โห รถกระหน่ำ summer sale มีของถงของแถมเต็มไปหมดเลย ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นร้านธรรมดาธรรมดา ไม่มีโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้น ราคาตายตัว ราคาเต็ม คุณคิดว่าคุณอยากจะซื้อของกับใครมากกว่า ก็ต้องเป็นร้านที่หนึ่งเพราะอะไร เพราะนั้นมีเวลาจำกัด เพราะเวลาที่มันมีจำกัดเนี่ย มันจะสร้างความกลัวให้กับคุณ คือผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่มีความฉลาดในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเข้าสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการมองคนอื่น เธอจะรู้เลยนะครับว่าผู้ชายประเภทที่เป็นทรัพยากรที่ขาดแคลน ทรัพยากรที่มีน้อย ทรัพยากรที่มีค่าเนี่ยจะมีเวลาให้เธอน้อย จะให้ความสนใจกับเธอน้อย และนั่นก็เป็นเหมือนกับแรงกระตุ้นในสมองของเธอนะครับ แต่ในอีกทางหนึ่งผู้ชายเหงาๆที่นั่งอยู่ในมุมมืดๆเนี่ยคนนั้นเขาว่างตลอดเวลา คนนั้นเขามีเวลาให้เธอตลอดเวลา แล้วนั่นมันทำให้เธอเนี่ยไม่มีแรงกระตุ้น ไม่มีความพยายามนะครับในการที่จะอยากรู้จักกับผู้ชายคนนั้น เธอรู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดตอนนี้เธอปฏิเสธผู้ชายคนนั้นไป ในอนาคตในวันข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเธอต้องการผู้ชายแบบนี้ ต้องการคนประเภทนี้เนี่ย ผู้ชายคนนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่ยังจะอยู่ตรงนั้นอยู่ หรือถึงแม้ว่าตอนนั้นผู้ชายคนนี้อาจจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังมีผู้ชายแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ดูแล้วเป็นประโยชน์ หรือว่าเอาไปพัฒนาตัวเองได้ดีเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสตูของเราก็ใกล้เสร็จเต็มทีแล้ว เพราะฉะนั้นอดใจรออีกนิดเดียวนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Goodbye.